ดูอะไร
จะมาวางเอาของมาวาง
เดี๋ยวให้ช่วย
ไม่มีไม่มีอะไร
แก่เกินเกม เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยโหดูบริฮอย้ายไปเอเวอร์ตันแล้วโอ้โห ใจ
ห้องเป็นทาซานเหรอ
Here we go
ฮะ ชอบ
ชอบชอบชอบสนุกสนุกสนุก
ชอบเลย อ๋อชอบทาซาน
เออชอบที่ด่า
อ๋อ ตอนนี้คอมเมนต์บอกแล้วหูจะแตก
โอ้โหขอโทษกันนะครับ
เออหูไม่หูกูนี่
เออใช่มึงไม่
เอ้ย
เออ
ต้องมามาด่าพวกคุณหรอก
อุ้ย พูดดีๆกับคนดูหน่อยเขามีคุณคุณผู้ชมคือเป็นผู้ที่
อ่าบอกครับบอกครับ
เป็นผู้มีพระคุณแก่ช่อง
เหรอ
YouTube ทั่วประเทศไทยทั้งหลาย
ปกติจะจะเรียกเขาว่าอะไร
พวกมึง
อย่าให้เขามีพระคุณดีกว่า
เพื่อนกัน
อ๋อ
ฟิวเพื่อน
อ่า
สนิทกัน
คนเพื่อนกันก็เรียกมึงเรียกกูได้อย่างงี้
ใช่
อ่ะอย่างสมมติถ้าเราเป็นเพื่อนกัน
มึง
เออ
มึงดำ
ใช่อยากเราเป็นเพื่อนกัน
ดำครับ
เออ
ไอ้กา
มันไม่ค่อยกล้า
โอ้ยดำเลย
เออ
เด็กไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
เออใช่
ไรกุ๊ก
พี่เองพี่เองพี่
เออมึงคนอย่างมึงต้องเจอคนอย่างมัน เออ ต้อนรับแก๊งเอ็นอา
เย้
เจนสลิกคานิวาลแล้วก็ไอ้กุ๊ก ไอ้สัตว์
นะครับ
ปากกุ๊ก
อ๋อปากุ๊ก
ปากกุ๊กเอนา
ปากุ๊กเอ็นอาไอ้ควาย
อืม
สัตว์
ฮะ
ฮะไม่เอาปากชอบดูชอบดูสัตว์ชอบดูสัตว์
อ๋อไม่บอกว่าไอ้ควายเนี่ยคือสัตว์
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
ควายเนี่ยเป็นสัตว์
ใช่ใช่ใช่
อืม
เข้าใจไหมควายคือสัตว์
เข้าใจเขาไอ้ควายมันเป็นสัตว์
ใช่ใช่ใช่
เอออะไรวะ
ไม่มีอะไร
โอเคโอเค
ดำเนินรายการต่อได้เลย
อ้าวตามนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มให้ด้วย
ครับ
นะจ๊ะส่วนของเอ็นอาร์ก็แก๊งนี้ก็อยู่ทั้ง เอ็น อาร์ Sport เอ็น อาร์ Variety
ใช่ใช่ครับ
ช่องส่วนตัวก็เจมส์สลิกราชาเกลือ
ครับ
คานิวาลแล้วก็ปากุ๊ก
ครับ ปากกุ๊กครับ
อ่ะอันนี้เจมส์สลิกตัวจริง
ครับ
ครับ
เพราะถ้าหน้าหน้าไม่แป้งนั่นไม่ขาวก็คือ
ที่เคลม
โอเคโอเคแล้วถ้าคนเนี้ย
อ๋อ
เจมส์เล็ก
โอเคแล้วถ้าหน้าปกติ
เจมส์เล็ก
มึงใครกันแน่เนี่ย
เออจิ๊กเซเลนะ
ครับ
ปิดอยู่ปิดอยู่ปิดอยู่
โอ้โห
จะหายแวบ
เดี๋ยวมันเข้าไม้มันไม้มันพัง
โอเคโอ้โหของไอ้นานี่
เออ
โอ้
เลอะหมดแล้วไม่
โห
เหรอ
นี่ทองเนี่ยโหเต็มเลย
ขาวไปหมดแล้วไม่นะทุกวันนี้
เอาสไลด์ล้างอ่ะ
เออเอ้ายังไงนะคุณเจมส์
ก็เหมือนเดิมเลยครับสำหรับกิจกรรม
วันนี้
Mystery Draw
เติมไปหมื่นหนึ่ง
หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งรอบนี้เราสามารถจัดรางวัลแบบบิ๊กบึ้มได้เลย
อืม
reward สามครับ
อ่า
จากการันตี
บวกแปด
บวกแปด overall หนึ่งร้อยสิบสาม ซึ่งก็จะมีคลาสยี่สิบสี่
อืม
พี ซี ยู จี อาร์ ยู และก็คลาสที่ เขาโปรโมทเลยคือ ยี่สิบห้า ฮีโร่ครับ
อ๋อโอเคโอเคแล้วตอนนี้ทีมเจ๊เป็นไงบ้างล่าสุดไอ้จุ๊บมันเอาเอาไอดีเจ๊ไปเล่น
คือขออนุญาตอัปเดตทีมนิดนึงเพราะว่าเติมมาเยอะระบบใหม่ครับทาง เอฟ ซี Online เพิ่มเข้ามาคือแจ้งอันดับ ว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของเซิร์ฟเวอร์
อันดับอะไรอ่ะ
ซึ่ง ไอ ดี ของเจฟอยู่อันดับที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด
โอ้โห
มูลค่าทีมอ่ะนะ
ใช่
มูลค่าทีมเหรอไม่ใช่
เออ
ranking อ๋อมูลค่าทีม
ไม่ใช่
มูลค่าทีม
โอ้โห
ไม่ธรรมดา
ซึ่งซึ่งในทั้งหมดในเซิร์ฟของเรามีประมาณกี่เท่าไหร่
เป็นล้าน
เจ๊อยู่อันดับสองร้อยสี่สิบเจ็ด
ถูกต้องครับ
โอ้โห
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 โอ้โห พ่องเป็นทาซาน ชอบนะ
เจ้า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 เออ
เอออ๋อที่อยู่ที่สองร้อยสี่สิบเจ็ด
ถูกต้องครับ
แต่ก็ไม่แปลกนะหมดไปหลายแสนนะ
เออ เห็นอยู่
เดี๋ยวต้องไปกินข้าว
หายใจเลย <laughs> ก็ไม่ทำไปเลย
เออ
รอรอแก้เกม
เดี๋ยวเกิดจังหวะมันเผลอมัน เปิดมาก็ฟู่เลยเข้าปากเข้าคอ
เออเอาเปล่า
จ้าเปล่า
อ่าอ่าได้อยู่แล้ว
อ่ะกติกาวันนี้นะใครเปิดได้มูลค่านักเตะน้อยที่สุดในการ์ดเนี่ย
เออ
ครับ
ต้องหน้าขาวไปกินฮอตพอต
ฮอนแมน
ไอชาชาบูบันหมาล่ากัน
ครับโอ้โห
เรียกให้ถูกก่อนเออ
ทำไมมันเรียกยากจังวะ
แล้วเดี๋ยว
ฮอนพอดแมนฮอนแมน
คุณถ่ายนะความมือถือถ่ายเป็นนั่นนะแล้วมา
มาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้การันตีหนึ่ง
เปิดเลย
ticket ที่หนึ่งร้อยแปดสิบครั้ง
โอเค
ไปครับครั้งแรก
แป๊บนึงมันนี่มันหลอก เราดูหันไปดูมันมาเร็วอะไร
ไม่อันนี้อันนี้มันอยู่
แป๊บนึง มึงอยู่เซิร์ฟเดียวพวกกูปะเนี่ย มึงมาอยู่เซิร์ฟไหนเนี่ย ไอ้เวร
เออ
เขาอุตส่าห์เร็วกันสามคน
ผมผมกอผิดอัน
อ้าวชอบอีก
เอาสำลักแป้ง
รอแป๊ก
รับของเลยไหม
เมื่อกี้เรียบร้อย
อย่างอย่างกดทีเดียวเลยทีเดียวเลย
ปึ๊บปึ๊บอันนี้มันจะเกินไปไง ถ้าสมมุติว่าเรากดกดแบบหนึ่งร้อยครั้ง
มันจะไม่คุ้มจะไม่คุ้มที่สุด
ใช่
อ๋อมันต้องนับให้ลงเป๊ะพอดี
ใช่ครับ
ใช่
คือถ้าสมมติว่าเรากดไปหนึ่งร้อยครั้งเนี่ย แล้วถ้าสมมติว่ามันไม่ไม่ได้แบบแจ็คพอตออกก่อนเนี่ยคือเราจะใช้เงินแบบเต็มโควต้าที่หนึ่งล้าน
อ่าอ่า
เอฟ ซี เลย
อ๋อ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะพัดผูเนี่ย ออกไม่ออกจริงๆเนี่ยมันก็จะประหยัดไปหนึ่งแสน
อืม
เอฟ ซี
ก็ประมาณหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทใช่ครับ
เฮ้ยก็เยอะนะ
ใช่
จะได้เงินพันบาทไปกินไอ้นี่กันชาบูกัน
เออ พันบาทนี่ก็ได้พิเศษแล้วนะ
ใช่ อืม
เหรอ ปกติพันห้าไหมเหรอ
พิเศษไม่ถอด
อืม
อ๋อหมายถึงว่าไม่ถอดใจนะ
ไม่ถอดใจแล้วเพราะ
เวลาไปกินชาบูด้วยกันเนี่ย
มันบางทีมันมันอิ่มแล้วต้องอีกนิดนึงอ่ะ
เออก็เยอะอีกก็หนึ่ง
พิเศษมือไม่ถอด
ใช่ใช่
อ่าเวลาเอามือหยิบตะกุตะเกียบตักกินอ่ะ
อ่าใช่ใช่
ใช่ใช่
เออเออ
ถ้าพันห้าถอดบนสองพันถอดหมด
ก็ก็คือถอดฝาหม้อเปิดฝาหม้อออกข้างบนอ่าใช่
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ใช่แต่ก็ใช้มือเหมือนเดิม
อืม
ใช่ก็ต้องใช้มือเหมือนเดิมแล้วใช้ที่คีบไม่งั้นมันร้อน
ต้องใช้มือใช่
ใช่ใช่
มีใช้ปากไหม
ไม่ต้องต้อง
ก็ต้องคีบเข้าปากเลยเวลากิน
ต้องสามพัน
สามพันโอ้ยไม่แพงนะ
สามพันทำหมด ด้วยแฮมแฮมแต่มันจะมีค่าค่านวดไปก่อนแล้วหก
กาเรีย ทุกคน
ของฝากสระบุรีกะหรี่ปั๊บ
จ้า
เออการละการละทุกคนนิดเดียวอีกเจ็ดสิบครั้งเท่ากับว่าเอาจริงอ่ะรอบนี้คือดวงเราค่อนข้างที่ไปดังซวยนะเพราะว่าใช้เต็มเต็มคาราเบลเลยหนึ่ง
เออ
ค่อนข้างไปทางซวยนะ
ร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบครั้งต่อหนึ่ง ticket นี่เราไม่มีอันนี้มันไม่มีอะไรออกมาก่อนเลยกันนี้
อีนี่เป็นยักหน้ายักเอวเลยไม่มีเลย
ยักเอวไม่มีเลยมี
อันนี้นะมึงกดคนเดียวเลย
โอ้เพลิดเพลิน
อ้าว
พวกกูมาตั้งทำไมสามคน
อ้าว อ้าวพูดไม่ชัดพูดไม่ชัดกูซัดหมดเด้อ
เออ
อันนี้คือเราเปิดกันค่อนข้างที่จะเกลือพอสมควรครับ
โอเคพูดชัด
อ๋อ ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่
โอเคโอเคบอยรู้ว่าช่วงนี้พูดไม่ชัดกูซัดหมดอะ
ครับ
อันนี้กูเราจะไปใช้ประเทศนั้นนะ
อ๋อ
กูอีกอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อไม่รู้ไง
ประเทศกูเน้นกินแป้ง
อ๋อ
ทีนี้
แป้งอะที่ชื่อว่านาน
นานนานนาน
ใช่นาน
เอาเร็วกว่านั้นได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
โอ้โหมันมาหลายคน สั่งทีเดียวหกแปดหกเจ็ดชิ้นทำไม่ทัน
ต้องนานนะ
นาน
เปิดเงินก่อนเปิดเงินก่อน
อ่ะ อ่ะเปิด
เฮ้ยเงินมีเท่าไหร่
หกสิบเก้าครับไอ้เงินเป็นเท่าไหร่นะ
ตีไปติ
หกสิบเก้าหมื่น
หกสิบเก้าหมื่น
อ้าวถูกซะงั้นนะ
อืม
แม่งบทจะถูกก็ถูกซะงั้น
ใจหน่อย ปึ๊บ
โอ้โห
เฮ้ยเรื่องเงินเหรอ
หูย
คิดไม่ทันนะ
นึกนึกนึก
ไม่ตั้งตัวเลย ไม่ตั้งตัวเลยไม่ตั้งตัวเลย
กูนึกว่าจะแน่
เออ
เออ
เรามีเอาทงออเดิร์ฟกันก่อนไหมก่อนที่จะแบบเข้าสู่
ได้เอาเดี๋ยวก็มีกระเพาะปลาผัดแห้งไข่เยี่ยวม้า
มึงเล็ง
ไม่ใช่อาหารเนี่ยเออ
มะม่วงหิมพานต์อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่นั่นโต๊ะจีน
หมายถึงว่าเปิดการ์ด
โอเคโอเค
เอาใบไหนคือใบหลักที่จะแข่งกันเอาใบหลักมาก่อน
จริงๆใบหลักอะมันมีแค่ใบเดียวไง
อืม
เฮ้ย
เจ็ดแม่
ไอสัตว์นี่แม่
แป๊บนึงนะไอดีกู กูควรรวมคำด่าหรือด่ามึงด่าคน เอางี้ไอใบที่มันดีที่สุดอะเปิดออกมาเลย
อ่าได้
เฮด้วยกันก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราค่อยเป็นศัตรูกัน
เออ
ได้
ได้ได้เอาเปิดไล่เปิดใบดีๆก่อน
เออ
อันนี้ใบใบใบนี้
เพราะจริงๆผมก็รัก เอฟ ซี ออนไลน์อยู่แล้ว
อืม
อันนี้
มันมายังไง
คัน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 
เอออยู่ดีมันก็โพ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
อยู่ดีก็ไม่อดตายดูนั่นน่ะ
เออ
เออคันคันได้ดิ
อ่ะอันนี้ไอดีเจอยู่แล้วก็
ใช่
วันนี้มาบ้านเจทีก็ต้องให้ใจกุ๊ก
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กเปิดไอ้บิ๊กเปิดไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กเปิด
วิก
มึงโทรตายโน่มาดิเดี๋ยวไอ้โน่เปิดวะ
โอ้กว่ามันจะมาเมมไม่พอ มันอยู่ราชเทวีนู่นนะ
เอาเลยไหม
อะไรอะไรอะไรบิ๊ก
บาย
ไปเลยไม่ต้องคิดเยอะ นี่
เฮ้ย
โอ้เวเมน
ใครอ่ะ
แวร์เดอร์เบรเมน
แหม
มึงใครเนี่ย
อันนี้คือวิกต้องเข้าร่วมนะ
ชิมิด
ชมิด
มิดชิมิด
จิมมี่จิมมี่
ชิมิชิมิตัวนี้
จิมมี่จิม
ค่อนข้างค่อนข้างจะเกลือตรงนี้
อ่ะเจ๊อ่ะสักใบสักหนึ่งใบ
เมื่อกี้ไม่ได้แข่ง ประเทศมาก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
ประเทศมาก่อนสเปน
สเปนโอเคอยู่เฮ้ยโรดรีมันโอ้ย
อืม เฮ้ยบุสเกต
บุสเกต บุสเกต
โอ
อะไรวะเก้าร้อยห้าสิบ
้ เบาเลย
เก้าร้อยห้าสิบแสนล้าน
เท่าไหร่นะ
เก้าร้อยสิบแสน ถูกซะด้วย เก้าร้อยสิบร้อย
ดูเนี่ยคิดไม่ทัน
เออ
อ่ะใบนี้เอาว้าวว้าวว้าวให้พี่กุ๊ก
นี่ นี่เตี้ยพิจิตรปะเนี่ย
ผมชอบนะพี่เตี้ย
เออ
ตลกขวัญใจเลย
เออ
โอ้ยมึงไม่ขมปากมั้งเหรอวะ
คุ้มหน่อยเถอะวะนี่เกลือไปสองใบแล้วเนี่ย
เนี่ยใบนี้คุ้มแล้ว
ขมนี่
เอ้ยซียู
คุ้มค่านี่ไง
ฮอลแลนด์เฮ้ยเป็นเรื่องละ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเนธาน
คุณลิดคุณลิด
อ่า
สรพงษ์
คุณลิด
โอเค
ดีไหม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 
แปดจุดห้าล้านยังถูกตาย
ถือว่ายังยังยังถูกอยู่แต่ว่ายังยังโอเคที่มันออกบวกแปด
อ่าโอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เหลือแบบอ่าบิ๊กบึ้มสองใบสุดท้าย
อืม
อ่าฮะ
อันนี้โอเวอร์ร้อยสิบอันนี้จะการันตีบวกแปดแล้ว
โอเค
เรา
ก็คือต้องได้ปีดี
อะไรดีสุด
อะไรดีสุดก็น่าจะเป็นถ้าคันฮีโร่เลยคือเอเดนอาซา
เรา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  เราลุ้นนี่ก่อนห้องไออุโมงค์ให้เป็นสีชมพูก่อน
อ่าโอเค
ใช่
อ่าอันดับแรกลุ้นอุโมงค์สีชมพูก่อน
มา
ต้องอาเจ๊อะ
นี่
ฝากให้พี่กุ๊กหน่อย
ลงไป
โอ้โห ตู้อีพัง
หืม
บนหัวหัวดีกว่าถ้างี้
ไม่กล้าหรอกไม่กล้าอยู่แล้วตัวนี้
หัวดีกว่าไม่กล้าหรอก ไม่กล้าหรอกขึ้นหัว
กล้าที่ไหนอะ โดนกูเลื่อนเลยด้วยเหรอ
เนี่ยคนดูก็มาหาว่ากูแบบลามปามอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออใช่โอ้โห
โอ
ไม่ชมพูว่ะสเปนโหแอมมาริดใครวะ
โอ้โอ้โห จางมากอสยอเรนเต้โอ้โห
โหโยเรนแต้ว่ะตัวนี้ใช้งานได้ตัวนี้ของดีโยเรนแต้
มึงก็มาซื้อกูแม่
เฮ้ยผมแพ้แพ้นักเตะสเปน
ไปหาหมอซะนะ หมอนวดอะ
เนี่ยไป ถ้าเจ๊เปิดไม่ได้ก็อ่ะผมให้เจ๊เปิดแล้วกัน
อืม
ถ้าเปิดไม่ได้ก็ออกช่องนี้ไป
อืม
ช่องกู
แหมจะจะจะโชว์ว่าช่องตัวเอง
อืม
เอ้า
คือจะโชว์ว่างั้นเถอะว่านี่ช่องกูช่องตัวเองอะ
คือก็ไปโด่งดังแล้วไงเออจะแอคไง
เออจะแอคอะจะเอิดอะจะมองคนอื่น under ตัวเองว่างั้นเถอะ
อืม
เออ
น่าเกลียดน่าเกลียดคนแบบนี้
ไม่เคยมองใครเป็นเป็นพี่น้องไม่เคย under เลยนะ
อืม
อันเจ้าตลอด เป็นคนเหนือ
คนเหนือกะเออ
เออ ก็เหนือกะ
คนเหนือกะกะ
เออ
ก็เหนือกะ
คนเหนือกะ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 
ปี้ปี้ปี้คนที่ใด
โอ้คนที่ไหนปี้กะปี้กะ
ขึงวนวน
เราชอบครึ่งอยู่แล้ว
เออวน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 
วนวนเสร็จปุ๊บ อมแม่งเลย
อมการ
ใช่ใช่ใช่
เออ
ดามิอมกร
อมกรี
เอาเกลือ
อมกร
โอ้โห
อ่องเกลือหรืออ่อง
ดามิอมกร
โอ้
โอ้
ปีเตอร์
เฮ้ย
เย้เก้
เฮ้ ย
โอ้แต่เจ็ดพันแปดถูกอ่ะ
พีบานเลย
คืออะไรคือจะโชว์แล้วซะแล้วไง
อุ้ยโหแขนขาวมากตรงนี้
เออ
เออคือเนี่ยสักรูปความมาเนี่ยคือ
เออ ข้อพับ ข้อพับนี่สกปรกเหมือนกันนะ
ดีจะจัดเลย
เออเออ
โอเคช่างมัน
มันยอมง่ายเลยวะ
มันไม่สู้มือเลยวะ
เออ
หมดแล้วครับหนึ่งหมื่นบาท
เอากลับไปกูได้ของกูแพงสุดเลย
พูดพูดอะไรนะครับ
หมดแล้วครับหนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งบัมบดแล้ว
หมดแล้วครับ
โอ้ยนี่ไม่ทันได้ยักหน้ายักเอวเลย
ยังมียังมีให้ได้รู้นี่ครับ
ทำยังไง
อ่าตรงนี้เลยครับ
ลองดูสิอันนี้คือที่เราแข่งขันนะใช่ไหม
อันนี้
ถูกแล้วไอ้นี่ยักษ์นะยักษ์
ใช่
โอ้
เอว
ทั้งหมดมีสิบใบ
ตายแล้ว
มีสิบใบ
คนเราหนึ่งใบ
ของเราหนึ่งใบ
อ่าหนึ่งใบมาหนึ่งร้อยบาท
อ๋อ หนึ่งร้อยบาท
ไป
หนึ่งร้อยบาทมาหนึ่งร้อยยี่สิบไป
ใช่
อันนี้ดอกร้อยละยี่สิบ
ใช่ใช่
อ่าแล้วท้ายไปหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นสองพันบาทมา
ไม่ไม่น่าไม่น่าได้แต่นี่ได้
เอา แล้วหนึ่งแสนบาทไป
เออหนึ่งแสนบาทไม่มา
ทำไม
กูหนีแล้ว
โอ้ยนี่บังตามไม่ทัน ขี่จักรยานตามแล้วแม่งนั่งมอไซค์ รู้ทีแล้วแม่งเลี้ยวโค้งไปโอ้บังปั่นเต็มที่เลยตะคริวแดกขาเลย
มันไปแล้ว
มีมีขอไปเล่นด้วย
ชอบชอบ
ชอบ
คือกลัวมันกลัวไม่ได้ไง
ตีของ ก็ก็ไม่ได้จริง
กลัวเสีย
มุกบางปล่อยกันกู้
เออไม่มีน้องจริง
โอเคทีนี้สิบใบนี่หกคนคนละใบ
หกคนคนละใบใคร
คนละใบ
โอเค
น้อยสุด
ใครน้อยสุดหน้าขาวไปกิน
ถูกสอง
ใช่
โอเค
เอางี้เริ่ม
เอางี้มึงสองคนหลังกล้องมาก่อนเลย
มาก่อนเลย
มา
จับบิ๊กรักเดียวนี่ไปติดตามเขาได้นะ
เฮ้ย ฮึบยกอกฮึบพอเปิดเสร็จมึงยกอกเลยนะ เปิดเสร็จยกอกยกฮึบ
เฮ้ย
โอ้มึงโดนแน่
หกพันเก้า
มันก็ยังมันมัน
เท่าไหร่เท่าไหร่เอาดีๆ หกจุดเก้า
หกจุดเก้า
โอ้โหมันมีมันมีของขลังว่ะ
มี
เฮ้ยเฮ้ย
ชกเลยชก
เฮ้ยรอดไอ้แจ๊บรอด
ไปไป
โอ้โห
รอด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 
โอ
รอดแล้ว
้
รอดรอดรอดเจ็ดจุดแปด
รอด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 
กูกู
มวลกำลังมา
แต่กุ๊กยกยกซด เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยยกอกฮึบ
เฮียแล้ว
ว้าวว้าวเอาว้าว
หกหกจุดสองเมื่อกี้
เฮ้ย คาร์ดิวัล
โอเคโอเคไม่โอเคไปสิ
สมมติไป
มึงเจอเสียงในหัวกูแน่ เหลือเหลือใครเหลือใคร
ชื่อชื่อมันก็บอกอยู่แล้วโบเบ๋
โกเก้เออต่อไปเหลือใคร
เจเจดำเจดำ
ไอเจเปิดแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตปิดท้าย
ยังไงกูไม่ทางต่ำกว่าห้านี่หรอกไม่มีทางอยู่แล้วกดแบบมั่นใจเลยอะยังไงก็ได้ไม่มีทางอยู่แล้วมันมันตั้งแต่ต่ำสุดแล้วอะ
ปุ๊บเลยปุ๊บเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
ไม่มีทาง
โอ้โห
โอ้โห
เนี่ยมีอย่างนี้มันจะไปต่ำได้ไง
เย้
เออ
อ่ะ รูดี้โฟลเลอร์ไอเป็ดน้อย ยี่สิบเก้าจุดสาม ตอนนี้ต่ำสุดคือคาริบาวว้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 าว
ห้า อีนี่ยักหน้ายักเอวยักหน้าว้าว
ยักษ์นะยักษ์เอว เอ้า คุณเข้าไปดูสรุปเลยใครต่ำสุด
ไอ้วาวต่ำสุดผมลองแล้วก็ไอ้บิ๊ก
บทสรุปหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทในวันนี้
อีนี้นะได้มาสนุกตรงนี้กัน แต่ว่าตอนนี้ ชาบูหม้อหม้อร้อนเนี่ยหม้อร้อนนี่แปลว่าป่วยนะ
รวยอ่ะ
ไม่สบาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออนี่เดี๋ยวนี้เอาตังค์ที่ไหนกินกัน
ไม่กันนี่ก็อีนี่ก็ไม่รู้นะคะเนี่ย
อ๋อ
กูบอกแล้วพูดไม่ชัดกูซัดหมด
เฮ้ยเปิดเปิดดูด้วยเพื่อน
ไอ้แม่ง เออมันก็คุ้มอยู่นะเจ๊
โอเค
เฮ้ยยกอกฮึบ
เฮ้ยยกสดปั๊บ
อ่ะสรุปที่เราได้มานี่ครับโกเก้น้อยสุด ห้าพัน ล้าน
อืม
มาที่เจมิลเนอร์แมคเคนนี่ตามนี้เลยครับส่วนวันนี้ที่พีคสุดคือนาธานาเก้ แปดจุดห้า ล้านล้านเจ๊ง
ตามนี้
เฮ้ยแต่กูเปิดได้นะเก้นะ
เจ๊ง
มีให้โอกาสแก้ตัวป่ะ
ไม่ถั่วไม่ถั่ว
เอาไม่
ไม่ไม่
มีมีอันนี้กูให้มึงแข่งกับเจ๊ดำสองคนนะ
เอางี้
เอาดิเอา
เปิดโอกาสกูเปิด
เออมา
แป๊บนึง
โอกาสให้มึงแข่งกับเจ้าของช่องอะ
ได้
ทำไมกูต้องเอาด้วย
วันนี้เปิดน้อยอ่ะวันนี้เปิดน้อยให้โอกาส
เออ ผม
อ่ะ
นี่มีสี่ใบ ผมให้เจ๊สามใบผมใบเดียวเออเออเออถือว่าผมเสียเปรียบ
เออ
โอ้ไม่มีทางชนะกูได้หรอกทั้งนั้นอ่ะ
เออ
อ่า
อ่าดิอ่ะ
แล้วเจ๊ไปก่อนเลยสามใบ
เอาหมายถึงว่าไม่รวมกันใช่ไหม
อืม
ไม่รวม
สาม
ไม่รวมกัน
ไม่รวม
ใบเลือกใบที่ดีที่สุดนะ
ไม่รวมกันเลือกใบที่สุด
เอาไปดีที่สุด
สบายเปิดเลยไล่ไปเลยทีละใบ
อ่ะถ้าคุณแพ้คุณต้องโดน
เออ
เบิ้ลเปล่า
ก็ทาแขนไปด้วย
ไอ้เจมโดนด้วยไงถ้ากูผมก็แพ้
อุ้ ย ชิบหายแล้วไฟมาเฮ้ย
ชิบหายแล้วไม่มีหลักอุ้ยสเปน
ต่อเล็ก
เอาแปะไหมเนี่ย
บวกห้า
โอ้โห
เย็ดลูก
สามแสน
จบแล้ว สามใบสามใบของผมคือรวมกันนะ
หืม
สามใบผมคือรวมกันนะ
อ่ะตะกี้ตะกี้กูยังสามใบอยู่เลยนะ แล้วเดี๋ยวมันเป็นเทยังไงแล้วมันไปอยู่ทางนั้นสามใบได้เนี่ย
อะไรเนี่ยรวมไปผมรวมกัน
สามใบยังไงกูก็ว่าไม่รอด
ยังไงก็ไม่รอดกูบอกเลย
สามใบผมรวมกัน ไฟมาเนียงกูจบเลย
โอ้โหเรียบร้อย
โอ้โห
แขนขาวด้วยไอ้สัตว์
โอ้โอ้โห
โอ้โหสามมึงยังรวมไม่เท่าเขาเลย
โอ้โหสามใบนี่ได้มาสามสิบสี่รันรัน
อ่า
เอ้ยเจมโดน
มีอะไรมีอะไรตีบวกได้ไหมขอตีบวกสักอัน
ตีบวกเหรอตี
ที่บอกติดยกโทษให้ได้ไหม
อ่าหยวนถ้าตีบวกติดนะ
เว็บไซต์มันเยอะนะ
แล้วแล้วแล้วมึงแล้วตีแบรนโน่ทำไม
อ้าวก็ติดไง
อืม
กูบือได้ไหมตะกี้ที่หัวว่าให้ตีบวกอะ ไม่มีตัวดังๆกว่าเดโน่เหรอ
มี
เลโน่
เออตัวนี้เอาตัวนี้ดีป่ะ
อันไหนดีสุด
อันบน
เลือก เออตื่นเต้นว่ะ แบเลโน่ แปดถ้าติดเจโดน
ทั้งตัว
มึงยอมเหอะมึงยอมเหอะ
ก็ตอนนี้ไม่ได้ข่าวแค่มึงแล้ว ข่าวถึงบ้านมึงด้วยแล้ว
มึงเอาบ้านมาทาด้วย
เออกลับไปทาฝาบ้านกับเสาบ้านให้ด้วยนะ
เออ
มึงแพ้เนี่ยแพ้จนไม่รู้จะแพ้ไงแล้วเนี่ย
งั้นก็ตามนี้แหละก็ฝากติดตามด้วย
ครับ
กับแก่เกินเกมของเราแล้ววันนี้ขอบคุณด้วยแก๊งกันนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าเราตรงนี้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะกับแก่เกินเกมเดี๋ยวลาไปด้วยเรื่องตลกจากอาจารย์กุ๊กหนึ่งเรื่อง
อ่ะงี้
อืม
ไอ้คุณจำได้ไหมเรื่องข่าวปลาหมอคางดำแล้วน่ะ
เออใช่
ที่มีระบาดในไทยครั้งหนึ่งอ่ะผมบอกเลยปลาหมอคางดำ
อืมอืม
ปลาหมอสี
อ่า
ไอ้ปลาหมอทั้งหลายปลาหมอที่ไปตกกันมีแง่งคมๆอ่ะ
อ่า อ่า
ปลาหมอพวกนั้นน่ะผมขอบอกอันนี้เป็นความรู้แบบท่านผู้ชมแล้วกัน
อืม
ปลาหมอพวกนั้นน่ะไม่มีใบประกอบวิชาชีพไม่สามารถรักษาคนได้นะ
เออทำไมอ่ะ
อืม
จบแล้ว
อ๋อ มันมีนี่เหมือนกันไง
อืม
ไอ้แบบมีเพื่อนผมคนหนึ่งอ่ะ แบบเป็นเภสัชกรอะไรเงี้ยชอบ
อืม
ใช่
จ่ายยาคนที่จ่ายยาดีมากเลยแล้ว
อืม อืม
อืม
มีคนไข้คนหนึ่งแบบเป็นอัลไซเมอร์มา
เออเออเออ
อืม
แล้วเพื่อนผมก็จ่ายยาไปให้ไปเลยโคตรเก่งเลยวันเดียวหายเลย
อืม
หูยอัลไซเมอร์หาย
อ๋อ
ยาหาย
อืม อันนี้แล้วกัน camel นี่แปลว่าอะไรนะ
Camel แปลว่าอูฐ
อูฐ
อืม
ทีเนี้ยผมว่ามันเป็นเราคนไทยอะออกออกเสียง camel ผิด
อืม
อันนี้ต้องไปฟังจากเจ้าของภาษา
เออ
เจ้าของภาษาเวลาเขาออกเสียง camel มันจะเป็น
อืม
นี่ประมาณสองวันที่แล้ว
อันนั้นเสียงอูฐ
นี่ประมาณสองวันสามวันที่แล้วเพิ่งเล่นมา
อันนี้ตะกี้เสียงอูฐเหรอ
ใช่ใช่
เจ้าของภาษาไง
เจ้าของภาษา
เนี่ยนะ ไปดูคนหน้าขาวกินชาบูดีกว่า
เฮ้ยนี่ว่าสนุกกว่าเยอะเลย
เออสนุกกว่าเยอะเลยอ่ะตามนี้แล้วกันนะจ๊ะทุกคนขอบคุณมากๆนะจ๊ะแล้วขอบคุณด้วยนะคอมพิวเตอร์ดีๆจากออร่า สามสองหนึ่ง
ไปเว้ย
นี่เต็มมาแล้ว
ถึงแล้วคิวต่อไปวะ
มาเจ๊คนที่แพ้
ก็ต้องหน้าขาวไปเอง
ของนี้มันต้องมีเพื่อนนะ
เพื่อนแท้
ผมกูปรับแป้งผมนอน
โอ้ยเฮียแค่หน้าก็พอยัดเข้าหูอีก
กูเพิ่งล้างแท้
แล้วมึงให้กูล้างทำอะไร
ๆอันนี้คือแพ้หรือเปล่า
ก็ไม่แพ้นะ
เอ้าไม่กติกาคือแพ้แค่คนเดียว
อืม
แล้วหน้าขาวคนเดียว
อืม
แล้วทำไมหน้าขาวทำไม
ก็นั่นน่ะสิมันไปออกกูได้อย่างไรเนี่ย
เพราะกลัวจำไม่ได้หรือเปล่าไงเพื่อนอาจจะแบบนี้ไง
เออเนี่ยดูมันบางแล้วดูค่อยดีหน่อยมันเติมแป้งเพิ่ม
เออ
เติมเติมแทนแล้ว
เจ็ดหกค่ะ
มาเจ็ดที่ครับแต่ว่าจองมาแล้ว นั่งเดียวกันเลย
จองมาสองเลขติดกัน
เจ็ดที่ มีเจ็ดเจ็ดอยู่นี่
คนเต็มร้านคนเต็มร้านเลยเละหมดแล้วเนี่ยดูดูที่เนี่ยคนเต็มร้าน
นี่คือไม่ได้คนโดนนะ
กูก็ไม่ได้แพ้แท้ๆหวยมันมาออกกูได้อย่างไร มึงว่ากูเขิน
เดี๋ยวให้จับบิ๊กนั่งนี่ก็ได้ จับ แค่ใส่แค่นี้นะ
ที่มีห้องน้องห้องน้ำไหม
สวัสดีครับ มาสี่ที่ครับ